ก่อนค่ะ เข้าโบสถ์จุดธูปเทียนเทียนผ้าในโบสถ์หลังจากที่ท่านองค์หญิงเข้าโบสถ์แล้ว เราจะใช้คำว่า
ครับพ่อโจอุ๋งอิ๋งมาแล้วครับ
ยินดีต้อนรับองค์หญิงอีกรอบแล้วเราก็เข้าร่มนะคะ
อันนี้ก็ องค์หญิงจากพม่าครับพี่น้องครับ
อยากให้ท่านองค์หญิงเข้าโบสถ์ก่อนค่ะ
เพิ่นว่าองค์หญิงจากพม่าเนาะ
ท่านองค์หญิงกำลังจะเดินทางเข้าโบสถ์เพื่อไปจุดธูปเทียนสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโบสถ์นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเปล่งเสียงดังๆอีกรอบหนึ่ง หนึ่งสองสาม
ใช่ละ น้องผมก็บ่เห็นครับ
สุดยอดรวยอย่างเดียวไม่มีจนใช่ไหม
นี่นะครับมันจะไปทำพิธีนะครับ
ตลอดปีหกแปด
อยู่ใน
โอเค เข้าร่มก่อนค่ะเข้าร่มเข้าร่มเดี๋ยวหน้าดำเดี๋ยวหน้าดำเข้าร่มก่อนเดี๋ยวเราเจอ
พระอุโบสถครับ นี่
ขอบคุณค่ะ
โอ้ร่มรื่นนะครับพี่น้องครับ
เข้าไปข้างในก่อน
นี่จะเป็นมีต้นไม้ครับมีป่า
พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านเข้าร่มนะคะเดี๋ยวหน้าดำค่ะ
ท่านทั้งหลายกราบขอโอกาสและเข้าสู่พิธีที่เป็นสิริเป็นมงคลในครั้ง ที่ท่านองค์หญิงกำลังจะจุดธูปเทียนบูชาคุณพระรัตนตรัยองค์พระพุทธชินราช
ขอบคุณค่ะ เข้าร่มนะคะเข้าร่มเดี๋ยวหน้าดำเข้าร่ม
ให้ทุกท่านได้โปรดประนมมือขึ้นนะครับ
ไม่เป็นไรสู้แดดใช่ไหม
ท่านทั้งหลายขอเสียงข้างนอกได้ยุติลงและประนมมือขึ้นขณะที่ท่านกำลังจุดเทียน
พนมมือนะคะท่านองค์หญิงกำลัง
รับพวงมาลัยจากท่านนะครับวางอธิษฐานบารมี สาธุพุทธบูชามหาเตโชธรรมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโพควโห ติโรคนาถังโชติโชติสัมปรยโน ขอให้สว่างมาแล้วสว่างไปเหมือนแสงเทียนส่องทางกระจ่างใส เหมือนแสงธรรมส่องใจให้สุขสันต์ ให้ทุกท่านโชติช่วงดังดวงจันทร์ ประทีปนั้นส่องทางให้สว่างใจ ท่านทั้งหลายได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันและก็นำไปสู่การอธิษฐานจิต แล้วก็จะมอบ ผ้าให้ท่านได้อธิษฐานก่อนนะครับ
มื้ออื่นอย่าลืมนะพี่น้องครับ เก้าโมงเช้านะครับ ทางช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ หนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดนะครับ ทาง Facebook Fanpage นะครับ มีการปล่อย teaser แรกนะครับ ของภาพยนตร์ค่ายอครับ อย่าลืมนะครับเก้าโมงครับพี่น้องครับ
อ่าได้พร้อมที่อธิษฐานพร้อมๆกันนะครับ ขอได้เดชะ อำนาจคุณพระรัตนตรัย ดวงจิตของข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้มีความสุขสดใส ด้วยกุศลผลบุญ ขอให้ตัวข้านี้ มีแต่ความสุข สมปรารถนา มีดวงปัญญาบารมี มีทรัพย์สินเพิ่มพูนทวี สร้างคุณงามความดี มีล้นศีลล้นธรรม อันความทุกข์แสนลำบาก ความทุกข์ยากจนแข็นใจ ความหม่นหมองยากไร้ อย่าได้บังเกิดมี แก่ตัวข้าพเจ้านี้ ตราบเท่าถึงนิพพาน ความโศกเศร้าเสียใจ พยาธิโรคร้าย เคราะห์เสนียดจังไร อย่าได้บังเกิดมี แก่ตัวข้าพเจ้านี้ ตราบเท่าถึงนิพพานเทอญ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ปูชาจากปูชนียานัง เอตมังคลมุตตมังติติ ขออานุภาพแห่งพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ พุทธชินราชาปาเลตุมังนะโมพุทธายะ คุณพระรัตนตรัยแก้วทั้งสาม เทพเทวดาอารักษ์สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นธรณีสิบสี่วังบาดาล จงเสด็จลงมาปกปักมารักษา มาเกื้อกูลมาส่งผลมาดลบันดาล มาอภิบาลพรเลิศแก่ตัวข้าทั้งหลายให้มีสิริเป็นมงคลนานาประการ ท่านทั้งหลายได้น้อมจิตอธิษฐานนะครับเพื่อเป็นสิริเป็นมงคลขณะที่พระเดชพระคุณ เจ้าวาดวัดป่าโนนสภาชุมจักร จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับได้ขึ้นเคราะห์ ผ้าอังสะต่อองค์พระพุทธชินราช ชยันโต โพธิยาโม สาขยานังนันทิวัฒโน เอ วังตวังวิชโย โห ติชย สุชยมังคะ พระมจาริสุปทาทินังกายกรรม วาจากรรมังมโน ทินังปทาทินังมโน กรรมังปณิทิ ปทาทินาปทาทินานิปโต ตื่นเต้นนะครับ ตื่นเต้นมากเลยนะครับ จะได้รู้หลายคนว่า มึงที่เสื้อกับยูช่างหนังนะครับว่า mood and tone mood and tone ของหนังเป็นแบบไหน มี production ไปแบบไหนนะครับ เข้าฉายวันที่สิบเจ็ด เข้าฉายวันที่สิบเจ็ดกคนะ ผมออกจากนี้สิบโมงนะครับ แล้วก็จะเดินทางต่อ ไปงานโปรโมทหนังนะครับ ที่กรุงเทพ นะครับ ที่หลากอยู่ในเวทีจังน้อย นะครับ แล้วก็ลงจงตั้งเฟซ แล้วก็มืออื่นอันเดียวมืออื่นกันพักพอดีแต่มืออื่นบ่มีงานเลย
เอ้า
แม่นบ่โอสามสิบเอ็ดหนึ่งแม่นบ่มืออื่นมีงานบ่
มีค่ะ
อ๋อ
อยู่ จอม จอมพระ
มือใดก็โอ้มือเจ้าพระมือมือใดเดินทางลงเทพ
วัน วันที่หนึ่งจอมพระวันที่สองเดินทาง
วันที่สองเดินทาง
วันที่สามอยู่ชลบุรี
วันที่หนึ่งเดินทางเนาะ
วันที่สอง
อ๋อวันที่สองเดินทาง ฉายยังบอสสิบเจ็ดกคนะครับวันที่สิบเจ็ดกค
มืออื่นวันที่หนึ่งจ้ะพ่อ นี่ยัง
วันที่สิบเจ็ดกคนะครับฉายทั่ว
ลงมือลงเว้นแล้ว
บอกว่านี่ขอบคุณครับที่
จี พี เอส ไหม
ที่โคราชนะครับของร้าน
วัดพระ จี พี เอส ในเครื่องโทรศัพท์ พี่มอน แม่ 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 ตั้ง จี พี เอส มุ่งหน้าทางเหนือ เปิด เปิด จี พี เอส บอก เอฟ ซีอย่างมาบ่ถึง
มาแรงแน่นอนพี่น้องต้อง
อะไรก็บอกเปิด จี พี เอส
ถล่มถล่มซอยกับเพื่อน ขึ้นเครื่องเวทีพ่อบ่อยู่ก็เว้าถึงไทยอ้อแน่แม่สิฉายวันที่สิบเจ็ดนำซุมื้อก็เว้าฝากพี่ฝากน้องเฮามื้อใดพ่อบ่อยู่
โอ้แผนเพิ่นน่ะ
ก็พ่อบ่ได้ไปงานแม่พ่อไปอีหลาก็เว้าแทนพ่อตัว ฉายวันที่สิบเจ็ด
จังได๋สิบ่ได้วิดีโอคอลมาขึ้นจอซุมื้อติ
สิบเจ็ดกค บ่มีครับเป็นหนังแบบนี้พี่น้องจะโปรดติดตามแล้วกันภาพยนตร์เรื่องไทยอ้อ ผมบอกเลยว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นหนังที่ดีหนึ่งหนึ่งเรื่อง
อ่า น้องครับ อย่าลืมนะครับ มื้ออื่นนะครับ เอ๊ย บ่แม่นมื้ออื่นเนาะ อ่า พรุ่งนี้นั่นแหละครับ วันที่หนึ่งครับ เก้าโมงนะครับ ทีเซอร์แรก นะของภาพยนตร์คายอ้อที่จะทำการฉายวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเนี่ยนะครับ ทีเซอร์แรกปล่อยนะครับ วันที่หนึ่งเมษายนก็คือมื้ออื่นครับ เก้าโมงทาง อ่า สองช่องทางนะครับ ทาง YouTube กะ ช่องสาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจนะครับ เก้าโมงเช้านะครับ ชักธงรบนะครับ ไปดันติดมาแรงนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ทาง Facebook Fanpage หนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดนะครับ เดี๋ยวผมฝากกันในคลิปใหม่พี่น้องครับ